วนอันนั้นนะคะเพลงลิสโทนหนูทุกอย่างจิตเด้อบั้กวนหล่ะกันเลยบั้กวนบั้งกวนนี่อลเด้อยวเห็นบั้กวนคุกกิ้งเด้อนะคุกกิ้งไว้จิตเด้อคุกกิ้งเบิ่งเอาคุณสาวงามหันเลือกเอาเด้อดูดูค่ะถ้าเกิดมาเบิ่งนี้พี่เลยคือจะเห็นงามเลยเด้แต่เบิ่งเดี๋ยวค่อยอายุก็ยังงามเอองามน้ำน้องเลยยังงามมาได้พี่น้องไม่เป็นกวนน้ำกันอายุก็ยังงามเออแ็่ยังงามเลยเนาะ ใส่ค mm ือเยอะแยะพันนี่ก็ยย่มันเอากระปุนใส่ยาดนิพก์สวยสวยงามมากอ่อนเนื้อมันเแบบนุ่มอ่อนเหนียวใสใสปิ้งเลยใสงามเลยเด้อพี่น้องสวยใกล้เดียนาะพี่น้องน็นใกล้เดี๋ยวไปชุด้ทยสุดทยใกล้หบึงเด้อ ีได mm. uh, uh ้เ huh. บ mm. oh, hey. oh, okay. ่งหอยเอายอหอยเายอหอยเอย่อไปนูย่อไปเห็นเออหเย่ยจท่นั่นอยู่แล้วดิอายตายกีเด้อขอโทษเด้อยกอง้แล้วก็ให้น้องบงน้องสาวดอยสดน้องตมเมทองข เนื้อมันอ่อนๆเด้ยนี่เด้อจยากมาเด้อแจวมันน่เอ้ยบัดกวดก็อฮะมันกวนต่อนาเะาือกระเจ้าอันนี้สุกนึง้่คันเแล้วก็ได้ได้เทใหญ่พุ่นไดอือนี่เป็นสิงกโปโอสิงปกับเจ้าเนาะนี่อันนี้วว่าเฮ็ดใหญ่เด้อ ไม่เห็ดน้อยค่อยๆจักค่อยเคยเห็ดแนวนี้แล้วก็ได้เป็นตุนิสูตรหนึ่งใส่เป็นหงเลยโค้งถคงเลยเนาะแป้งข้าวเจ้าหวาแป้งข้าวเจ้ากับฉิงกระปุกแป้งข้าวเจ้ากับฉิงกระปุกเนาะะปุกเนาะเกลือเกลือลงไปบ้วนน้ำใส่กระปุกนใส่กระลอนหนึ่งกระปุกสำหรับสูตรนี้นะใส่กระปอนหนึ่งแล้วไว้นี่ใส่เบิร์ตุกเลยทอกใส่เบิร์ตเลยน้ำตุกหนึ่งพี่น้องน้ำกระลอนหนึ่ง นี่แล้วก็มาคนก้อนพี่น้องคนให้แป้งมันแตกละเอียดกับน้ำนี่น้ำมันอย่าน้โอลิ่อ้อยใส่โอลิ่ปอ้อยเด้อพี่น้องจองจังเร่องนี้คัตมุมีก็น้ำมันพืชธรรมดาก็ได้อืมค่อยใส่น้ำมันพืชน้ำมันคุกกิ้งออยก็ได้เข้ากันเลยก่ะแต่ตัวนี้เป็นได้หมักแป้งไว้เด้หลายชั่วโมงเท่าไหร่ให้ดีโอ้ได้หมักแป้งเล้วนี่เย้ได้หมัก กินจะคันซีเฮ็ดมืออื่นนะเอาเซตตู้เย็นไว้อโอเวอร์ไนท์แห้งบีแป้งมนนะันไนฮะอันนี้กะต้องได้มักแป้งก่อนสอนคำเสน<ม>อใช่แป้งมันไนแล้วกคั้นเหลือเราเข้าตู้เย็นไว้แล้วก็มาตีเฮ็ดไม้ก็ได้ ก็ลงทานเราเปลี่ยนเาก็เบิ่งเพื่อนเพิ่นเมาเบิ้องเัาต่อนี่ดีแต่ัจัค่อยเหต่ตัวนี้ก็ือนลเห็ดตัวน้อยนะตัวน้อยคือจะมีหลายคนเหเบิ่อนดูจำัวที่เห็ดน้อยกินน้อยน้อยเพ่น่นยไ่กล้งง่ายๆอยู่ทางหลังวันนี้เราออกะลูกสาวน้อย บันกวน,น,น,วนมักหวานใส่หวานเฮ้ยใส่องนงเนิดน่อยเลี้ยแต่ปริมาณที่ทกเจก้องเลีเอาล้วเกลือลงไปเกลือเป็นงูหวานใช่นวนเาันกวนเล่ะใส่น้ำน้อยเพื่อให้มันเหนียวถ้าใส่น้ำไหลายมันจะใส่

ออเออใส่มันแดงสับทิกสับทิกส,ออกสีลาซาใส่เอาสีมันตัวสีลาซาตามด้วยแบเกล็ดกับกระเทียมเที่เอดีเลยเนาะมันเย็นแล้วจะเอาบางน,นาวตื้มตื้มใส่ตอนนี้มอดได้แล้วเหมือนซีเมนต์สุกแล้วสุกแล้วกินเด้อกินมันกว ไปตักลางอ่ะมีกินบะชิกินแล้วค่อยบีบบางนาใช่เนาะให้มันเย็นเลยวพิงซื้อมาซีมาเอาบางนาเสร็จเติมลงนี่จะเขินเ <laughs> ผยไว้เผยไว้จักกล้าใส<า>่น้ำมันหอนแล้วใส่กระเทียมหอมแดง ก็วิโนเด็ดปุกิ้ไวเดี๋ยว่อนนี้ันนี้ปุก้ไวได้ว่าลุ้งให้มันสุก ขาวบ่ <aa' om' S 2> <ihan> ิวขาวสงบวงนี it, ่วขาสีกับวก็สงวงคือกนน้ำปลาบ่ใส่ดอกใส่น้ตาลอันนี้สงบวงบอันนี้เนาะเป็นหัวบวงนี้ เครื่องปรุงเรียบร้อยไม่ต <itud soundtrack> <ma> ้องปรุงเยอะที่เราเตรียมมานะใส่เนยสุกแลยเอาข้างนอกเลยนะคือก็จะเห็ดได้ดี จอตีหลายแค่ต้นหอมตัวคนสวยนะแน่นอืมต้นแกงน่นน้มแล้วหอมแล้วหอมเพิแล้วนมาหอมขึงนใส่บันกรเลยใส่บันกน เบิดหม้อคุณละโดนเยอะสามส้วมอะไรจังสีแดงสุดทีเบิดหม้อคุณเบิดนะประมาณนะฮได้ถาดใหญ่นะเทใหญ่สุดเนึ่งนะได้เทียบเต็มได้สามเรียนเทใหญ่ฮันดุลเคยลองละพอกระเจ้าออเดอร์เทใหญ่ฮันผู้ดีสามถาดสามเรียนนู้นนี่เป็นเห็ด่นเห็ดต้มเนี่ยคุณนี่เด้อผู้ใดอยากได้ มันกวนมันกวนเกาเนซีดีเนี่ยยัส่งไก่เน้อก่กวนดได้ดีเด้อรองสาวคเนด้ส่งดีเออเหตดแต่เมาเองเด้อเดกคนจะสวยแล้วสวยปะสวยดค่ะสบายเล่ร้อยห้าสิ เต็มท r a y ง่ายเลยแต่ว่าเนื้อนี่ครับประกาศความแซ่บเบิ้มเบิ้มอ่อนนุ่มเหนียวนี่นี่แต่เบิ้มความเหนียวจุ๊บจุ๊บอ่อนนุ่มเหนียวจุ๊บอบสวยงามใครจะทานอ่ะกินจ้านี่สวยงามเลยสามสาวบันกวันวันนี้น็ดคนเดียวค่ะเรื่อยๆได้เลยที่วิวถ่ากล้องอย่างเดียว คนงามเด้อพี่น้องทําตาคนงามจะได้กดูทําคนเดียวถูกทําคนเดียวเสื้อแดงเด้อี้สวยเด้อคนสวยนะโอ้ยเมื่อยก็บ่ได้ขอ้เลยอ่าไล่นี่ๆไล่นี่เออบ่เป็นหยังสิเฮ็ดิ เต็มที่โลภแโลกเสรีโลกเสรีมามามาเยันนั้นอันเห็ดอัดามาตะบวนน้ำตั้งสาวไรโอ้คนมันงามเตห่คนมันงามนะโอ้หคนงามนองว่าคนนสใสสิแล้วก็เอามามาดูเลยูกาเดนเดอระกาเดนซีดีเดอคนสาวคนสาวเห็นยูกาเดนซีดีเดอรแดงแดงคน ตวงตวงเนื้อแป้งบรรยากาศงานะไ่ได้ไทยเอาไทยเอา่ยอเนี่ยแป้งมันอไปการแล้วพอดีไทยเมื่ออื่นหนูจะไปกาเื่อกาแล้วรเห็นได้บุละบัญทีบัสาวเพ่เริ่มต้นมาเห็นเปนกวนได้บเบิงนกันน้องเลยน้องกัไแกันไอ่ะกิได้เลยวยแล้วกันมืเยวใส่ตัวเฟีวใส่อีกวันนี้ เรื่อง่าย่อยได้บรอกินอย่างเดียกินอย่างเด้อวกำลังใช้มือลันจอนเด้อห้ามเบาเด้วอ่อเบาโอ้ยบุ๊บี้ถกมือเป็นเบาเบิกงบิกเนื้อเนื้อเป้งอ่อนดีเลยอ่อนเหนียวอินุใส้มืออินูถนัดแบบนี้แถวนี้กินขี้มือ่อยเบิร์ตแหละเบิรจากล่างเจ้ากุล่างงามมากกินขี้มือคอยเบิร์ตเลยงามสวยงามมากเลยกินขี้มือน้ำกันเบิรนี่แหละมันค่อยแซ่บ มันคืแเสบกันงวนะคั่กใส่เอานั่นมาหอยดูเต็มที่อ้าวใส่มาเ็อรอนันมันเต็มเต็มส่วนๆเลย่ายดีเด้อขอโทษเด้อายกองี้แล้วก็ไร้บึงน้สานี่โอ้ยใส่หอมแดงหอมแดงแรงของแครง เนื้อมันอ่อนอ่อนแป้งเหมือนเนี้ยวเนี้ยมามีน,น,น,น้นำจิ้มค่ะจิ้มค่ะจิ้มได้ค่ะเนี่ยรับแดงเด้อทุกคนทางไก่ทางไก่ก,กินน้ำกันเสียบเอ้อหนีเด้อเดี๋ยวอยากมาเด้อน้ำเจลเมือนเนี้อเคี๊ย